มึงรู้ไหมกูเป็นลูกใครมึงไล่มา มึงไล่มาสิมึงเป็นใคร
ไม่รู้ครับ
ถ้ามึงไม่ขอโทษกูจะตามบ้านถึงบ้านเกิดมึงเลย มา
คือผมไม่รู้หรอกครับว่าลูกเป็นใคร เมาเลยเหรอครับผมยังไงผมก็ว่าเมาพ่อกูใหญ่ว่าลูกกูก็รู้ไหมลูกกูเป็นใครแค่รับผิดชอบแค่นี้มันก็คือจบไง
มึงไล่มา ฮะ มึงไล่มาสิมึงเป็นใคร
ไม่รู้ครับ
มึงไล่มา
อ้าว
ไล่
เฮ้ย
มา ว้าว ว้าว ถ้ามึงไม่ขอโทษกูจะตามบ้านถึงบ้านเกิดมึงเลย มา ใครเข้ามา ใครเข้ามา มึงถ่ายไปวันๆตัวพวกมึงเอง
พอดีเขาอ่ะรถผมจอดเฉยๆใช่ไหม เขาอ่ะมาชนรถผมกระจกฝั่งซ้ายมันพังอันนี้มันหลุดเบ้าออกจากเบ้าไปเลย แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้ชน ซึ่งผมมาตามดูหลักฐานแล้วผมมาตามเขาเขาเมา แล้วผมบอกว่าแค่รับผิดชอบพอ 1,500ค่ากระจกเบ้าฝั่งซ้ายว่ามันหลุดจากเบ้าแล้วมันแตกเลยครับ แล้วเขาก็เลยโวยวายใช่ ผมถ่าย คลิปวิดีโอไว้หมดแล้วครับลากไปนี่เลยผมก็เลยตกใจแล้วผมหันมาดูเอ้าผมก็เลยเห็นมีอยู่คันเดียว
เออ เออ
ผมเลยขับรถไล่ตาม
เออเออ
ตอนไล่ตามเสร็จปั๊บเข้าใจเขาเดินไปรถเขาหยิบโทรศัพท์มา
เออ
แล้วก็มาถามหาหลักฐานพอตามหาหลักฐานเขาเลยเตะผมผมก็เลยถอยออกมาก็วิ่งออกไป
เตะโดนเราไหม
โดน
โดนเต็มหลังเลยเหรอ
ใช่ครับเขา
เข้ามากี่คนอ่ะ
ล้ม มาไงคน ทะเลาะในรถผมพูดดีเขาตลอดนะ
เออเออ
ผมไม่ได้ไปโวยวายเอ้ย
เออเออเราก็เออ
พี่แค่รับผิดชอบผมแค่นี้พอผมไม่เอาเรื่องพี่
เอออย่างอื่นไม่เอาเออ
ผมก็เลยพี่ คือรถพี่อ่ะชนกระจกผมนะคือว่ามันเสียหายอย่างนี้อย่างนี้นะครับ ก็คือเขาถามว่ากี่บาทเขาบอกไม่ถึงพัน ผมบอกประมาณ1,500พี่
อืม
ก็เหมือนตอนแรกเหมือนเขาจะเข้าใจ
อืม
แต่สุดท้ายเขาก็ไม่เข้าใจเขาเดินกลับไปที่รถไปหยิบโทรศัพท์มาเขาโทรหาเพื่อนเขาบอกว่ามีเรื่องมีอะไร ผมก็เลยบอกพี่มันเรื่องแค่นี้เองใช่ไหมไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่า
อืม
พี่จ่ายผมมาคือจบ
อืม
พี่ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรแค่รับผิดชอบแค่ตรงกระจกที่มันแตกที่มันหักแล้วมันพังอ่ะเขาก็ถามหาหลักฐาน
อืม อืม
คราวนี้ผมไปชี้หลักฐานให้เขาดูว่าเนี่ยพี่รอยชน พอที่เขาดูปั๊บเขาเห็น เขาก็เริ่มโวยวายพอโวยวายผมก็เลยเดินถอยออกมาเขาก็ เตะผม ผมก็เลยวิ่งถ่ายคลิปไปก็ตามคลิปที่เห็นนะครับเตะเข้าด้านหลังเลยครับ แรงครับเพราะว่าเตะเขาก็ล้มไปเลยอ่ะก็ว่าเมาเลยแหละครับผมยังไงผมก็ว่าเมาเพราะว่าแบบคุยไม่รู้เรื่องแล้วอ่ะ คือผมคุยยังไงเขาก็แบบ พ่อกูใหญ่ว่าลูกกูรู้ไหมลูกกูเป็นใคร คือผมไม่รู้หรอกครับว่าลูกเป็นใครแค่รับผิดชอบแค่นี้มันก็คือจบไง
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ